ท่านครับ บางประบง พระทรงศรี พระ มงกุฎเกล้า จอมเมาลี
ได้ไหม เราปรับได้ไหม นักเรียนไม่ต้องพักแรมเพราะว่าเรามีกิจกรรมวันเดียวนักเรียนก็ปิดกองเป็นระบบครู มีระเบียบมีกฎเกณฑ์
ห้าร้อยหกสิบห้า กล่าวเปิดและให้โอวาทแก่ยุวกาชาดขอเรียนเชิญค่ะ
กิจกรรมวันนี้นะคะอยากให้เราทุกคนนะคะ ได้เข้าร่วมด้วยความสนุกสนานนะคะ และความสามัคคีกันในหมู่คณะก็เป็นสิ่งสำคัญนะคะที่จะช่วยให้กลุ่มของเรา นะคะ ผ่านพ้นแต่ละฐานไปได้ด้วยดีนะคะ สำหรับกิจกรรมในวันนี้นะคะอยากให้เราทุกคนนะคะร่วมมือร่วมใจกันนะคะทำกิจกรรมให้นะคะมีความสุขนะคะพร้อมทั้งนะคะ อยู่ด้วยกันนะคะ และ มีส่วนร่วมในทุกส่วนที่คุณครูผู้นำยุวกาชาดได้จัดให้เรา นะคะก็ อยากให้เรานะคะใช้โอกาสนี้ได้เรียนรู้ได้พัฒนาตัวเองในทางการทำงานต่างๆร่วมกันนะคะ ในโอกาสนี้นะคะขออนุญาตอำนวยอวยพรให้กิจกรรมยุวกาชาดในวันนี้นะคะได้บรรลุวัตถุประสงค์พร้อมทั้งให้นักเรียนนะคะมีความปลอดภัยในการเข้าค่ายในครั้ง
ให้เวลาหนูสิบนาทีหนูจะเปลี่ยนตรงไหนก็ได้มุมไหนก็ได้อยู่ในห้องนี้แหละเช้านี้คือผจญภัยและประกอบอาหารเราจะใช้เวลาในเช้านี้ เดี๋ยวผจญภัยนะคะ เสร็จแล้วพอหนูมาที่นี่เดี๋ยวครูจะปล่อยเป็นฐานเดี๋ยวอย่า
สู้ยังไง เป็นส่วนใหญ่จะเป็นเรื่องสะกดรอย ทำได้บอกคุณครู อย่าฝืนอย่าฝืน
คอมมานโดนะครับ
นั่งที่เดิม ไม่ไปลุกไม่ไปเล่นก็ไม่เป็นไรนั่งอยู่นี่แหละนั่งแถวเร็ว เดิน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 
เลยอ่ะยัง
อ่ะโอเคนะคะอย่างที่ทราบว่าฐานนี้เป็นฐานเงื่อนเนาะเพราะฉะนั้นก็จะเอาเงื่อนเส้นสั้นไปแล้วก็นี้มาต่อได้ หรือใช้ปูแบบง่ายก็ได้เหมือนกันนะคะ ปลายเชือกทั้งสองปลายอ่ะเอามาประกบกันสองอันแบบนี้นะคะขวาเอา
ได้ไหมใช่โอเคได้แล้ว อ่ะได้ยัง ขวานะ ซ้ายนะ เราก็เอาซ้าย
ฐานชงทรงตัวเชือกเส้นเดียวนะครับ
ลูก ดูดูแบบเหมือนเรียบ
ก่อไฟครั้งแรกในชีวิตใช่ไหมครับ กับข้าว ยุวกาชาดมหนึ่งกำลังทำอาหารนะครับ
วันนี้นะคะเราก็จะมาทำโบเตไพรนะคะ แล้วก็จะหั่นก็จะหั่นหอมนะคะ แกะหอมนี้นะคะ แล้วก็หั่นเป็นซอยเล็กๆนะคะ
โอ้โหโอเคครับ ดังแล้วครับ ทอดปลา
ปฏิบัติผัดกะเพราหมูสับอย่างเดียว
ไก่ทอดวันนี้ค่ะลูก
ข้าวไหนอันนี้อ๋อแล้วไม่ใช่ไข่ดาวนะ
ไก่ทอดอร่อยมาก
ยาตนของยุวกาชาดข้อหนึ่งข้าจะจงรักภักดีต่อชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์
เร็วๆนะคะถึงโรงเรียนเร็วเราปิดกองเร็วนะคะแน่
ปวดมากนะ
ก็ไปทำงานได้เลย สมบัติของใครไปเก็บด้วยนะคะ เดี๋ยวเพื่อนเขาจะเอาไปทิ้ง
โอ้
จริงจังเสร็จนี่เจอแน่
สิบรอบสิบรอบ
โอ้ย เรื่องอะไรเรื่องยางใหญ่แบบไม่ดูขนาดตัวเอง
จะวางอย่างไรให้ก่อนไหมคงไม่
เอาทิศ เอ่อ
ได้เฉลี่ยห้าสิบนะ
เออเอา พร้อมยัง
มันนับทีละสอง
นะ เอาละถ้าตกมาเริ่มที่หัวแถวใหม่ส่งไปแล้วก็ส่งกลับ เตรียมพร้อมหนูเล่นได้ไหมลูก เออ เอาอ้น ครับเอาอ้นเออ
เฮ้ยเฉียวซ่า โดนเลย
การ ช่วยเหลือผู้ป่วย
กลุ่มหนึ่งสี่คนกลุ่มหนึ่งสามคน แล้วแต่จำนวน
นักเรียนปฏิบัติกิจกรรมด้วยความเข้มแข็งถึงแม้จะมี เล็กๆน้อยๆที่ ไม่เป็นไปตามกติกาที่เราวางไว้นะคะแต่ก็ขอชื่นชม นะคะยุวกาชาดทุกคนที่ ให้ความร่วมมือในการปฏิบัติกิจกรรมได้อย่างดีมาก และวันนี้นะคะกิจกรรมของเราก็ดำเนินการมาถึง ได้เวลาที่เหมาะสมแล้วนะคะก็เราก็จะปิดกิจกรรมการเข้าค่ายพักแรมณบัดนี้นะคะแล้วก็ขอให้นักเรียนและผู้และผู้นำยุวกาชาดทุกท่านนะคะเดินทางกลับบ้านโดยสวัสดิภาพ แล้วเราพบกัน
ช่วยร้องด้วยนะคะ
ยอมสละ สิ้นแล เสียชีพไป เสียสิ้น ชื่อ ต้องเกียรติงาม พระบารมี โปรดจงมาคุ้มชีวิต ให้ลูกเสือทุกท่าน เชิญป่าชวนครับผมเชิญเชิญป่าชวนครับ ไปอยู่ไหน อยากจะยืนกระแสเปิดเปิดใจ สิบไกด์ต้น ลดลง หนึ่งกองหนึ่งพร้อมที่รับ ปอหนึ่งพร้อมที่จะแสดงละครแล้วครับ อ่ะ โอเคครับ
ไหมสักวัน ฉันรู้ฉันมันนั้น ดึงดันไม่ยอมพูดจาฉันแค่คิดยังไม่ถึงเวลา ได้ยินไหมได้ยินไหมโปรดฟังกับฉันนะเธอ ได้ยินไหม ได้ยินไหม
ในเมื่อเขาเจอศัตรูตัวฉกาจครับเขาจึงจัดการกับอาชีทันทีโอ้ยดูเลย
ยัง
จบคาราเบลจริงจริงเต็มคาราเบลจริงจริงมันแน่อยู่แล้ว มัน หนึ่งสองสามเชียงยอดเรารวม ต่างคนต่างรู้กันดีว่านาทีทุกอย่าง ช่วยกันทำ ทำไม่เป็นว่างานทุกอย่างงานทุกอย่างจะเสร็จลงได้ง่ายนะ I am sorry จักรจี้หัวใจ I am ตรงบันได สี่ห้าหกยิ่งตกยัดไส้ I am sorry จักรจี้หัวใจ I am ตรงบันได
ไม่ต้องเดินไม่ต้องเดินเดินไปหาก็จะลำบากเรา
พร้อมพร้อมโอเคยังโอเคนะพร้อมสามสี่ ครับ โอ้ขอบคุณครับ
ต้องชื่นชม พี่น้องลูกเสือ รวมถึงยุวกาชาดด้วยนะครับนะก็ขอ ปิด กิจกรรมรอบกองไฟ
ทุกสิ่ง ประสงค์จงใจ จากสิ่งสมได้ ในสามัคคี